น่ารักเหมือนตุ๊กตาค่ะ เอส กันตพงศ์โพสต์รูปคู่กับลูกสาวอย่างน้องวาเลนติน่า น่ารักเหมือนตุ๊กตา ต้องบอกว่ากลายเป็นคุณพ่อเต็มตัวแล้วล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มหน้าเข้มอย่างเอส กันตพงศ์ล่าสุดออกมาโพสต์รูปคู่กับลูกสาวอย่างน้องวาเลนติน่าในวัย 6 เดือน น่ารักราวกับตุ๊กตาเลย ต้องบอกเลยว่าเพิ่งคลอดได้ไม่นานค่ะ แต่ว่าพี่ป้านาอาทั้งหลายเนี่ยหลงสาวน้อยวาเลนติน่าลูกสาวพระเอกหนุ่มเอสกันเป็นแถวเลยทีเดียว ซึ่งมีกันกับภรรยาสาวชาวเยอรมันค่ะ คริสติน่า วิงเคลอนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันเองทางด้านของหนุ่มเอสก็ใช้เวลาทั้งหมดเลี้ยงดูลูกสาวทำหน้าที่คุณพ่อได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ก่อนที่จะกลับมารับงานในวงการบันเทิง เจ้าตัวเองก็ออกมาโพสต์ภาพคู่กับลูกสาว ต้องบอกเลยว่าน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะ เป็นยังไงมาชมกันค่ะ